ละร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ตัดทรงป้ายแบบนี้นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทตัวนี้เป็นลายกล้วยไม้นะคะ เป็นรุ่นรองเท้านารีนะคะ ตัดมาแล้วสวยค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นมีหลายสีเลยใครอยากได้ผ้าไปตัดกับช่างประจำผืนละร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะอ่าไปดูสีท้ายคลิปละกันใครอยากได้สีอะไรส่วนใครสั่งตัดตัวนี้มารอรับสินค้าส่วนใครอยากสั่งตัดกับเพื่อนนะคะค่ะ ไปดูลายกันเลยดีกว่าดีกว่าค่ะ เลือกลายแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะ ถ้าใครสั่งตัดกับที่ร้านขอบคุณค่ะ